ตามตามความจริงที่เรารู้เท่านั้นเอง
มีคนตั้งฉายาให้ว่าเป็นนางงามปากเปล่าหนูไม่ได้ตั้งนะ แต่เพราะว่าเรื่องพี่เมย์ท้องก็เป็นเพราะพี่นุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องพี่เมย์ท้องไม่ได้พูดสักหน่อย
แคปลง เออคนก็เลยมองเออ
อย่าไปเอาไป โยงกันเลยค่ะนุ้ยเองก็เฉยๆนะคะกับกับเรื่องฉายานี้นะคะ เพราะว่าก็ก็ได้ฉายามามามาเยอะเนาะเออตั้งแต่เจ้าสาวอะไรก็แล้วแต่เนาะก็ก็เป็นฉายาไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ซีเรียสอะไรอะค่ะ แต่ว่าคือนุ้ยเป็นคนที่คือเวลาทุกคนถามแล้วข้อมูลเป็นจริงเป็นยังไงนุ้ยก็เป็นเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่นานแล้วก็คือเรื่องจริงเป็นยังไงเราเราก็เราก็พูดไปอย่างนั้น
ต่อไปคนจะไม่กล้าบอกอะไร
พี่นุ้ยเป็น
ค่ะก็อย่างที่สาวนุ้ยเธอตอบนะคะว่าถึงกรณีที่ไปดันไปให้สัมภาษณ์ว่าสาวหมิงเนี่ยโสดตอนนี้เนี่ยเคลียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็อย่างที่สาวนุ้ยบอกว่าก็คือที่รับรู้มาเนี่ยค่ะหมิงเนี่ยเป็นคนบอกเองว่าโสด พอนักข่าวถามมาปุ๊บก็เลยตอบตามความจริงค่ะ ไม่มีการแต่งเรื่องแต่อย่างใดแล้วก็มีการเคลียร์แล้วนะคะ ไม่มีปัญหากันแน่นอนเพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันมานานกว่า สิบ ปีแล้วด้วยนั่นเองค่ะ มีอะไรเนี่ยก็จะคุยกันกันตลอดเลย
ตลอดอือฮึ
รู้สึกยังไงกับฉายานางงามปากพล่อย เธอบอกเลยนะเฉยๆค่ะ ไม่เครียดค่ะขำๆค่ะ หลังจากนี้เนี่ยต้องระมัดระวังอะไรบ้างเกี่ยวกับคำพูดของตัวเองเขาบอกว่าก็ต้องระวังค่ะ แต่ว่าก็จะพูดความจริงเหมือนเดิม เพราะว่าไม่เคยเมาใครได้ยินมาแบบไหนรับรู้มาแบบไหน พูดจริงทุกคำค่ะ
อย่างที่บอกไปความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะ เดี๋ยวทุกอย่างเวลามันก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
มาอีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะสำหรับนะคะลีโอค่ะเขาขอเอาใจเสือยืดค่ะจัดต่อโครงการประกวดออกแบบลายเสื้อยืดนะคะกับ Leo Present เสือยืด The T-Shirt Project Season สาม ค่ะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะในซีซั่นแรก แล้วก็ซีซั่นที่สองเนี่ยนะคะเขาเลยบอกว่านะงานนี้ค่ะก็เลยขอกลับมาตอกย้ำอีกหนึ่งครั้งกับซีซั่นที่สามค่ะ เปิดโอกาสให้เหล่าเสือดีไซน์นะคะได้แสดงฝีมือกันถึงนะคะสองปีซ้อนค่ะล่าสุดนะคะเปิดโอกาสอีกแล้วค่ะให้กลับมาแสดงผลงานของตัวเองนะคะเพื่อที่จะนะคะชิงเงินเงินรางวัลเนี่ยมูลค่ากว่า สองแสน บาท แล้วโอกาสที่จะกล้าก้าวเข้าสู่การเป็นดีไซเนอร์ชั้นนำของเมืองไทยด้วย เขาบอกว่าในงานนี้พิเศษสุดค่ะ เพราะว่านะคะได้จับมือกับพันธมิตรหลักนะคะอย่างนิตยสารอเดค่ะ และพิเศษสุดอีกหนึ่งอย่างก็คือการดึงเอาศิลปินดาราวัยรุ่นนะคนรุ่นใหม่นะคะอย่างสาวคิตตี้ชิชาอมตยกุลแล้วก็หนุ่มเจมส์ภูวดลนะคะมาร่วมนะคะรวมไปถึงนะคะหนุ่มสงกรานต์เดอะวอยซ์นะคะแล้วก็พี่ๆวง
ค่ะ
Slot Machine นะคะมาร่วมเป็น magnet ในการเชิญชวนคนรุ่นใหม่เนี่ยส่งผลงานที่ออกแบบนะคะลายเสือยืดนะคะมาชิงเงินนะคะมูลค่ากว่า สองแสน บาทกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนะคะนักออกแบบคนไหนที่สนใจนะคะเตรียมสมัครกันได้เลยนะคะเริ่มสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนะคะแล้วก็สามารถติดตามการประกวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ leo t-shirt นั่นเองค่ะ มีโอกาสได้เจอตัวน้องเจมส์ภูวดลในงานนี้นะคะ ก็ต้องขอถามหน่อยนะ เพราะว่ามันมีประเด็นว่าน้องเจมส์ภูวดลของเราเนี่ยมีข่าวว่ากำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับน้องดาร์ลิ่ง อันนี้จริงเท็จแค่ไหนเพราะว่านะคะในอินสตาแกรมของหนุ่มเจมส์ภูวดลเนี่ยนะมีแต่รูปของน้องดาร์ลิ่ง
อืม ค่ะ อือฮึ
มันคืออะไรยังไงนะคะแล้วก็กังวลไหมเพราะว่าอย่างที่รู้กันดีดาร์ลิ่งเนี่ยเขามีคนรู้ใจอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
กลัวไหมว่าตัวเองเนี่ยจะเข้าไปเป็นมือที่สามและถามต่อเลยนะคะว่าดาร์ลิ่งเนี่ยใช่สเปคของตัวเองไหมมีหวั่นไหวบ้างหรือเปล่านะกับดาร์ลิ่งเวลาเจอเจอกัน แล้วตอนนี้หัวใจเนี่ยมีพิจารณาใครเป็นพิเศษบ้างหรือไม่ เดี๋ยวเราไปฟังน้องเจมส์ภูวดลเขาตอบค่ะ
มีข่าวว่าเราแบบ
ดาลิ
กุ๊กกิ๊กกับดาริงเออ
โอ้ดาริงเพื่อนกันเพราะว่า เราอาจเป็นด้วยเราสนิทกันเพราะว่าถ่ายละครด้วยกันครับแต่ว่าดาริงเขาก็พี่แกงส้ม
อืม
ดูแลอยู่แล้วครับผมไม่กล้าเข้าไปหาเบื้องขนาดนั้น
คนแอบไปส่องในไอจีเห็นเราชอบโพสต์รูปดาริงบ่อยๆอย่างนี้
อ๋อเพราะว่า เราเราสนิทกันมากผมว่าเราใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ด้วยกันประมาณ เจ็ดแปดเดือนผมว่าด้วยความสนิทกันมากกว่าใช่
คือคือยืนยันว่าไม่ได้คิดอะไรเกินเพื่อน
ไม่ครับเพื่อนกันเพื่อนกัน
เออแต่เราเห็นข่าวที่ออกมาใช่ไหมว่ามันมีข่าวว่าเราแอบกุ๊กกิ๊กอะไรกัน
เรายังไม่เห็นเหมือนกันครับ
กังวลไหมคะ เพราะว่าอย่างเขาก็มีคนที่เขาคุยอยู่ด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่กังวลอะไรเลยครับเพราะว่าผมก็อยู่ด้วยกันด้วยความเป็นเพื่อนจริงๆเราไม่มีอะไรมากกว่าเพื่อนจริงๆครับ
มีมีแกงส้มมีโทรมาถามอะไรบ้างไหมครับ
เราเคลียร์กับแกงส้มไหมคะ อืมต้องเคลียร์กับแกงส้มไหม
ไม่มีครับวันนั้นพี่แกงส้มเราไปถ่ายสตรอเบอรี่ชีสเค้กกันพี่แกงส้มก็มาแล้วก็คุยพูดทักทายปกติครับแล้วก็ถามพี่ว่าเป็นไงบ้างปกติครับ
เหมือนข่าวว่าเขาก็ห่างๆกับแกงส้มด้วยช่วงนี้
โหอันนี้อันนี้ไม่รู้เลยครับ
อืมคนอาจจะมองว่าเราเป็นมือที่สาม
โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆครับสำหรับเรื่องข่าวพี่แกงส้ม
ได้คุยกันบ้างไหมคะ
ก็คุยกันเรื่องเรื่องในละครเพราะว่าเรื่องใหม่เราก็เล่นด้วยกันอีกแล้ว ใช่ครับ
แกงส้มมีมาถามอะไรเราบ้างไหมครับ
เอาไม่มีเลยครับ
อย่างนี้มันทำต้องให้ระมัดระวังตัวมากขึ้นเพราะข่าวมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วทำให้เราเอ๊ะต้องมีระยะห่างกันนิดนึงกับดาริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อระยะห่างผมว่าตอนตอนนี้เราก็ไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเพราะว่าเราอย่างที่บอกพี่เราสนิทใจกันจริงๆเราไม่มีอะไรเกินเลยจริงๆครับ
มีข่าวแบบนี้ต้องไปคุยกับดาริง
หรือเรามีใครคุยอยู่แล้วหรือเปล่า
มีข่าวแบบนี้ต้องไปคุยกับดาริงส่วนตัวอีกทีไหมคะ
ก็เดี๋ยวผมต้องไปถาม <laughs> ก็ถามว่าเอ้ยยังไงแต่จริงๆไม่มีอะไรครับเราเพื่อนกัน
อืม
ลงรูปคู่ครับลงกล้าเพราะว่าเราผมไม่ได้คิดอะไรจริงๆก็เพื่อนกันก็อย่างรูปพี่โป๊ป ผมก็ลงเหมือนกัน <laughs> อันนั้นพี่โป๊ปก็ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ <laughs> ใช่
หรือเรามีคนคุยอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆปกติครับไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษ
จริงๆ อย่างดาริงนี่พอจะเป็นสเปคของเจมส์ไหมคะ
โอ้เดลิงน่ารักอยู่แล้วครับเดลิงน่ารักอยู่แล้วทำงานด้วยรู้สึกว่าเขาเก่งเป็นผู้หญิงเก่ง
อ่าอยู่ใกล้ๆมีหวั่นไหวบ้างไหม
ใช่ โอ้ยหวั่นไหวผมก็มีบ้าง
แต่ยังไม่คิด
<laughs> ยังยังยังไม่คิดกันเลย สเปคของผมเหรอ เป็นผู้หญิง ที่ มีความคิด ใช่แบบ มีโตหน่อยอะไรเงี้ยใช่ครับ แต่ก็ยังยังไม่เจอหาอยู่
อ่าไม่มีใครเข้ามาบ้างเลยเหรอ
<laughs> ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนกันมากกว่าครับเข้ามาในรูปแบบเพื่อน
ยังไม่พิจารณาใครเป็นพิเศษ
ก็กำลังหาอยู่ว่าจะมีใครให้พิจารณาบ้าง
แอบปิ๊งปังอะไรอย่างนี้บ้างไหมกับ
อะไร
แอบปิ๊งแอบปิ๊งมีแอบปิ๊งใครเป็นพิเศษอย่างนี้ไหม
อ๋อตอนนี้ยังครับ
ยืนยันว่ายังโสด
ยังโสดสนิท
อ่า
อ่ะเรียกเรียกสาวหน่อยไหม เรียกสาวหน่อยไหมเรียกสาวผ่านสื่อหน่อยไหมคะ
อะไร ก็ตอนนี้นะครับใครที่ <laughs> เอาจริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดรับสมัครแล้วก็รับใบสมัครข้างหลังเลยแล้วกัน
เออ
วันนี้มีแฟนแฟนคลับมาเชียร์กันแน่นมากเลยครับ
ใจ
เอาวันนี้ก็ครับรู้สึกว่าอบอุ่นมากแล้วก็คือเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ไม่ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีมาเยอะครับก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกเป็นมีกำลังใจมากในเวลาทำงาน
ที่ยังไม่มีแฟนนี่เพราะกลัวเรตติ้งตกหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ผมก็เรตติ้งยังไม่ค่อยดีอยู่นะ <laughs> ก็ยังไงก็ขออ้อนวอนให้ให้ช่วย ช่วย มันบอกว่าถ้าจะมีเรื่องผู้หญิงเนี่ยสำหรับผมมันมันไม่มีอยู่แล้ว
ถามในเรื่องงานของเราบ้าง ตอนนี้จะมีผลงานอะไรออกมาบ้างอะครับ
อ่า ตอนนี้ก็กำลังถ่ายภาพยนตร์เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้น ครับแล้วก็มีละครที่กำลังจะเปิดกล้องเดือนหน้าก็เป็น เอ่อ หมอผีไซเบอร์ของพี่คิงเหมือนเดิมครับพี่คิงสมจริง
เล่นกับดาริ
เล่นกับดาร์ลิ่งครับแล้วก็ เล่นกับพี่พี่หมอกล้อง นะ
ก็อย่างที่น้องเจมส์ภูวดลบอกนั่นแหละค่ะว่าเรื่องข่าวที่กุ๊กกิ๊กกับน้องดาริ่งนะคะต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันเฉยๆค่ะถ่ายละครถ่ายละครด้วยกันเท่านั้นนะคะแล้วก็ดาริ่งเนี่ยเขามีพี่แกงส้มดูแลอยู่แล้วผมก็ไม่อยากจะเข้าไปดูแลแทนใครนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในอินสตาแกรมเนี่ยเราลงแต่รูปน้องดาริ่งมันคืออะไรนะคะเขาบอกว่าก็สนิทกันมากๆครับใช้ชีวิตอยู่ในกองด้วยกันเนี่ย เจ็ดถึงแปด เดือนยอมรับว่าสนิทมากๆเลยแล้วหลายคนมองว่าเราเนี่ยจะกลายเป็นมือที่สามเขาบอกว่าอันนี้นะผมไม่รู้จริงๆนะแต่ด้วยความเป็นส่วนตัวแล้วผมยอมรับว่าผมสนิทกับดาริ่งแค่เพื่อนเท่านั้นจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถามว่าดาริ่งเนี่ยนะคะใช่สเปคหนุ่มเจมไหมน้องเจมบอกว่าน่ารักอยู่แล้วเป็นผู้หญิงเก่งนะคะอยู่ใกล้ๆมันก็ต้องมีบ้างหวั่นไหวบ้างเป็นธรรมดานะคะแต่ว่าไม่คิดอะไรเลยเถิดเพราะอย่างที่รู้กันดีว่าเขามีหนุ่มแกงส้มเป็นคนรู้ใจอยู่แล้วนะคะอ่ะถ้างั้นถามต่อเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะหัวใจน้องเจมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างน้องเจมบอกว่าตอนนี้ยังครับยังโสดสนิทครับนะสาวๆสามารถยื่นใบสมัครได้แต่ว่าขอเวลานะคะทำงานสักนิดนึงก็แล้วกันนั่นเองค่ะนะะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ อือฮึ ค่ะ